โดยปกติแล้วนะครับการนับอายุเก็บเกี่ยวของทุเรียนจะนับตั้งแต่หลังดอกบานจนถึงระยะการเก็บเกี่ยวผลผลิตถ้าเป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะครับจะมีอายุเก็บเกี่ยวอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ วัน โดยระยะการติดผลนั้นนะครับเราจะนับระยะหลังจากดอกบานหรือว่าระยะหางแย้จากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่ระยะไข่ไก่ และก็ระยะผลเท่ากับป๋องนมต่อมาก็จะเป็นระยะผล เก้าสิบ วันและก็เข้าระยะ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันถึงจะได้เก็บเกี่ยวนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับความอ่อนความแก่ของทุเรียนก็ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศสภาพดินฟ้าอากาศของแต่ละสวนนะครับ ปัญหาหลักๆในช่วงนี้นะครับก็คือการแตกใบอ่อนก็ต้องบอกเลยนะครับว่าการแตกใบอ่อนหรือว่ารัดใบอ่อนของทุเรียนไม่ว่าจะเป็นช่วงติดดอกหรือว่าช่วงติดผลอ่อนก็ถือว่าเป็นช่วงวิกฤตทั้งนั้นนะครับถ้าแตกใบอ่อนในระยะผลเท่าไข่ไก่จนถึงระยะผลหนึ่งกิโลถือว่าเป็นช่วงวิกฤตเพราะว่าจะเป็นการแย่งอาหารระหว่างผลอ่อนกับใบอ่อนโดยใบอ่อนจะมีแรงดึงอาหารมาใช้มากกว่าผลเมื่อมีการแตกใบอ่อนมากก็ยิ่งต้องใช้พลังงานมาเลี้ยงใบมากเมื่อใบดึงพลังงานมากขึ้นก็จะทำให้อาหารไม่พอที่จะไปเลี้ยงผลอ่อนผลอ่อนก็จะหลุดร่วงเพื่อความอยู่รอดตามธรรมชาติ แต่ถ้าแตกใบอ่อนในช่วงพัฒนาผลระยะเดือนที่สองหรือว่าระยะสัปดาห์ที่ห้าถึงสัปดาห์ที่แปดหลังดอกบานนะครับซึ่งช่วงนี้ทุเรียนกำลังขึ้นภูจะทำให้ผลบิดเบี้ยวนะครับ แต่ถ้าทุเรียนแตกใบอ่อนในช่วงพัฒนาของผลระยะเดือนที่สามหรือว่าสัปดาห์ที่สิบถึงสัปดาห์ที่สองหลังดอกบานนะครับซึ่งช่วงนี้เป็นการพัฒนาคุณภาพเนื้อจะทำให้เนื้อของทุเรียนด้อยคุณภาพเนื้อแกนเป็นเต่าเผาส่วนอาการไส้ซึมจะไม่เกี่ยวข้องกับการแตกใบอ่อนแต่จะเกี่ยวข้องกับการที่ฝนตกติดต่อกันทำให้ทุเรียนได้รับน้ำมากจะทำให้เกิดอาการไส้ซึมนะครับ ดังนั้นนะครับเราจำเป็นจะต้องทำการตรวจสวนทุกวันในระยะดังกล่าวมานะครับโดยทำการสังเกตว่ามีการแตกใบอ่อนหรือเปล่าถ้ามีการแตกใบอ่อนก็จะต้องสังเกตระยะของใบอ่อนซึ่งถ้าทุเรียนแตกใบอ่อนเลยระยะหางปลาไปแล้วนะครับต้องเร่งให้ใบอ่อนแก่เร็วที่สุดและเพิ่มอาหารให้กับผลอ่อนด้วยโดยทำการฉีดพ่นปุ๋ยเกล็ดสูตร ศูนย์ สี่สอง ห้าหก หรือว่าสูตร สิบสอง สาม สี่ หรือว่าสูตร ศูนย์ ห้าสอง สามสี่ อัตรา ห้าร้อย กรัม บวกกับแมกนีเซียม สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร เพื่อให้ใบอ่อนแก่เร็วขึ้น แต่ถ้าใบอ่อนเพิ่งเริ่มแทงหางปลาต้องทำการยับยั้งการแตกใบอ่อนโดยทำการเพิ่มอาหารให้กับผลอ่อนไม่ว่าจะเป็นการให้ปุ๋ยเกล็ดสูตร สิบสาม ศูนย์ สี่หก อัตรา สอง กิโลกรัม ผสมสูตร ศูนย์ สี่สอง ห้าหก อัตรา ห้าสิบ กรัม ผสมกับเมทิคอตคลอไรด์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตรา หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ผสมกับแมกนีเซียม อัตรา สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ฉีดพ่นทุก สามถึงห้า วัน จนกว่าใบจะแก่จะช่วยยับยั้งการแตกใบอ่อนของทุเรียนและก็เร่งใบให้แก่แต่ถ้ามีฝนตกต้องฉีดพ่นซ้ำ สองถึงสาม ครั้งก็จะช่วยยับยั้งการหลุดร่วงของผลอ่อนได้นะครับ สำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของการแตกใบอ่อนและก็ผลหลุดร่วงนะครับก็ลองนำข้อมูลดังกล่าวไปใช้และก็ปรับใช้ให้เข้ากับสภาพดินฟ้าอากาศในแต่ละสวนได้นะครับ ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากพี่น้องเกษตรกรกันนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารเรื่องการเกษตรสุดท้ายนะครับก็ขอพี่น้องเกษตรกรร่ำรวยร่ำรวยเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ